วันนี้ขอนำเสนอน้องมาดีและมารวยฉลองถาดอาหารใหม่ ที่ลูกๆจัดมาให้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าน้องมาดีกับมารวยนั้นจะทานอาหารกับถาดใหม่ได้หรือไม่ ได้ค่ะเพื่อนๆถึงจะแปลก แต่เขาก็ยังทานด้วยกันนะคะถาดนี้เราซื้อมา2ใบนะคะเพื่อจะได้แยกของมาดีกับมารวยแต่สรุปแล้วเราก็จะต้องทานใบเดียวอยู่ดีนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมแยกจากกันเขาทานในถาดใบเดียวกันทั้งๆที่อาหารเราจัดไว้ให้เขาสมบูรณ์แล้ว เมื่อทานอาหารเสร็จวันนี้ขอเช็คสุขภาพของน้องมาดีมารวยหน่อยนะคะคุณครูจะให้เขาลองขึ้นชั่งน้ำหนักดูค่ะ
นะ ชั่งน้ำหนักกันหน่อย ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วคะมาดี นั่งทับเลยมองไม่เห็นเลยอ่ะ มาดีชั่งน้ำหนัก
การชั่งน้ำหนักไม่ประสบผลสำเร็จค่ะเพราะว่าทั้งคู่ไม่ยอมอยู่นิ่ง ตอนนี้เขาก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก็จะมารีแลกซ์ดูกันนะคะว่าเขารักกันแค่ไหน เขาจะดูแลซึ่งกันและกันเห็นไหมคะความน่ารักของน้องมาดีและมารวยเพื่อนๆ
เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆในครัวค่ะ กับอาหารอร่อยๆของฝากจากเพื่อนนะคะซื้อมาฝากค่ะแกงป่ากบ ร้านมีชื่อที่จังหวัดกาญนะคะครูก็นำ แกงที่ซื้อมาเนี่ยเอามาปรุงต่อก็คือผักสดเนี่ยนะคะ อย่างเช่นมะเขือกะเพราอะไรเนี่ยเขาจะให้มาต่างหากก่อนทานเราก็ต้องเอามาปรุงก่อนคุณครูก็ปรุงเรียบร้อยนะคะออกมาเป็นแกงป่าอร่อยอร่อยเนี่ยค่ะชามนี้กำลังร้อนเลยนะคะเพื่อนๆมาทานกันเลยนะคะ อร่อยจริงๆนี่ กบชิ้นโตๆค่ะ เรามาทานด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆแกงป่ากบนี้เป็นอาหารที่คุณครูก็โปรดนะคะโปรดมากเลย เวลาทานนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ากบเขามีกระดูกนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆแต่วันนี้คุณครูจะขอนำเสนอนะคะ ถาดให้อาหารใหม่ของน้องมาดีกับมารวยค่ะลูกเขาบอกว่าถาดอันเก่านั้นอะ เวลาน้องมาดีตอนทานตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็ยังทานได้อยู่แต่ตอนนี้พอน้องมาดีมารวยตัวใหญ่เนี่ยถาด อาหารนั้นจะเล็กไป เขาก็เลยเปลี่ยนถาดอาหารมาให้ใหม่ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะขอนำเสนอถาดอาหารใหม่ของน้องมาดีมารวยนะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าเมื่อเช้าคุณครูวุ่นวายกับ อะไรบ้างตอนนี้คุณครูก็เตรียมถาดอาหารให้กับน้องมาดีมารวยเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ เปิดประตูให้เขาเข้ามานะคะว่าเขาเห็นถาดอาหารนี้เขาจะทานหรือไม่เดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะในการนำเสนออาหารอร่อยๆพร้อมกับดูแลเปลี่ยนภาชนะใหม่ให้น้องแมวเรียบร้อยแล้วคุณครูก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด ติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ